นายทอมฉันท์บุญไสยผู้สื่อข่าวพิเศษช่องเจ็ดสีประจำย่านชานเมืองได้เข้าตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลธนบุรีสองก่อนจะเข้าแจ้งความกับตำรวจสน.ธรรมศาลาหลังจากที่นายทอมฉันถูกกลุ่มคนขับรถแท็กซี่รุมทำร้ายร่างกายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าสน.ธรรมศาลาเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะขณะที่นายทอมฉันไปถ่ายทำข่าวที่สน.ธรรมศาลากรณีที่มีกลุ่มคนขับรถแท็กซี่ประมาณยี่สิบคนเข้าแจ้งความกับตำรวจโดยอ้างว่าถูกหลอกลวงให้มาร่วมชุมนุมทางการเมืองแต่ว่าไม่ได้รับเงินค่าจ้างในช่วงเวลานั้นก็มีกลุ่มคนขับรถแท็กซี่อีกกลุ่มที่ไม่พอใจกลุ่มคนขับรถแท็กซี่ที่มาแจ้งความจึงได้ตามมาแล้วก็มาต่อว่าการทำหน้าที่สื่อมวลชนของนายทอมฉันพร้อมกับปัดกล้องวิดีโอของนายทอมฉันจนหลุดมือค่ะแล้วก็ได้ข่มขู่ให้นำเทปที่บันทึกภาพไว้มามอบให้แต่ว่าขณะที่นายทอมฉันกำลังเปิดกล้องเพื่อจะได้นำเทปมามอบให้กลับถูกรุมทำร้ายทั้งที่เหตุการณ์นั้นเกิดอยู่หน้าสถานีตำรวจแต่ก็ไม่มีตำรวจนายใดลงมาระงับเหตุค่ะ
อ๋อแล้วแล้วจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
ก็ พอเขาเห็นผมถ่ายรูปยกกล้องขึ้นนะก็วิ่งเข้ามาใส่เลย
ครับ อืม
บอกถ่ายทำไม
ได้พูดร้องทำเพลงเลย
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยผลักลง
อืมครับ
แล้วก็กดคอ
ครับ
กดกดตรงนี้ครับกดลงตรงนี้
ครับ ครับครับ
ไม่แล้วกดลงไปกับพื้นยังไงพูดยังไงกดลงไปกับพื้น
แล้วก็ อ่า ก็กดกดคอลงอย่างเงี้ยเสร็จแล้วคนอยู่ข้างหลังก็ทุบ
นั่งลงไปกับพื้นเลยป่ะ
ทุบก็อยู่อย่างนี้แหละทุบื
อ ม
จากนั้นก็ชุลมุนกันต่างคนต่างทุบ
ทางผู้กำกับการสน.ธรรมศาลายืนยันนะคะว่าจะเร่งติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยจะติดตามภาพวงจรปิดที่อยู่รอบสน.ขณะที่สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดก็จะทำเรื่องร้องเรียนไปยังสมาคมวิชาชีพสื่อมวลชนเพราะถือว่าเป็นการทำร้ายร่างกายและคุกคามการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนค่ะ